ตรงนี้ก็หักนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย ตรงเล็บผมเนี่ยนะครับนี่หัก ตรงไหนอีกตรงนี้ก็หักนะครับ ก้านใบ นี่ รอยดามอะไรมาสักอย่างแล้วนะครับเจ้าของเรือน่าจะรู้นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับรอยดามมา เนี่ย รอยดามมานะครับ ตรงนี้ก็รอยดามมานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใบให้เดี๋ยวเปลี่ยน อะไรนะก้านใบแล้วก็เสาท่อนนี้ให้นะครับ
ก้านใบ
ความเสียหายข้างหน้านะข้างหน้าเรือก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เสียหาย เดี๋ยวจะทำการประกอบค่อยๆประกอบนะครับจะพยายามทำให้ เหมือนเดิมนะครับพยายามทำให้เขาเรียกว่าอะไรสวยคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ แต่ปืนใหญ่ ตรงนี้หายตรงนี้ต้องขออภัยนะครับผม ไม่สามารถที่จะเอา ทองเหลืองมากลึงได้เดี๋ยวผมจะเป็นขอเป็นงานไม้นะครับ นะ โอเคนะครับ